สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็มายืนอยู่ต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นไม้ มีสรรพคุณเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ดอกกำลังบานสะพรั่งเต็มต้นค่ะ ดอกประดู่ค่ะ นี่ค่ะ ไม้ประดู่เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ ไม้ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำบ้านเรือนอยู่อาศัยได้สรรพคุณเยอะ แล้วก็ประดู่เนี่ยเป็นไม้ ประจำกองทัพเรือด้วยนะคะ ดอกประดู่ดอกประดู่บานนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเขาจะบานเนี่ย ระหว่างเดือนเมษานี่แหละค่ะอุ้ยเต็มต้นเลยค่ะดู เหลืองเต็มต้นทั้งต้นจริงๆนะ ดอกประดู่สวยมากนะคะ ดอกประดู่นี่ก็เป็นต้นไม้ประจำประเทศพม่าด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของประเทศพม่าเขา แล้วก็ถ้าเมืองไทยก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะ ดู บ้านพี่ต้อยเมื่อก่อนนะพ่อ มีไม้ประดู่ปลูกบ้านเลยไม้ประดู่เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ดูหาดูยากแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆรุ่นหลังก็จะไม่ค่อยรู้จักไม้ประดู่ ดอกสวยมากเลยค่ะดู ดอกบานทั้งต้นเลย นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาชมดอกประดู่นะคะ ดอกประดู่บานแล้ว เป็นต้นไม้แห่งความสามัคคีด้วยนะคะ ความสมัครสมานสามัคคีนะคะ นี่ค่ะ กองทัพเรือก็เลยเอาเป็นต้นไม้ประจำ กองทัพเรือนะคะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เขาเป็นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะ สรรพคุณเขาก็มีประโยชน์นะคะ เยอะเลยพี่ต้อยอ่านเจอในเน็ตนะคะ เนี่ย สรรพคุณทางยานะคะ แล้วก็สรรพคุณ เป็นไม้ยืนต้นทำบ้านทำอะไรได้ ไม้ประดู่ก็มีราคานะ หาดูยากเดี๋ยวนี้ นี่เดี๋ยวเราไปซูมต้นใกล้ๆกัน นี่ค่ะ พี่ต้อยก็จะพามาดูดอกประดู่ใกล้ๆ ดอกเขาก็จะเป็นพวงเลยเหลืองสวยนะคะ ทยอยบานนะคะนี่ค่ะ นี่ สวยมากค่ะ เต็มต้นเลยค่ะออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูลำต้นกัน อันนี้ใบเขานะคะ นี่ค่ะ ใบเขา นี่ค่ะ ใบเขาก็ใหญ่กว่าใบมะยมนะ นี่ค่ะ สวย เดี๋ยวมาดูลำต้นเนี่ย ลำต้นใหญ่มาก ดูค่ะ แผ่กิ่งก้านใหญ่ไปให้ร่มเงาด้วยนะคะ ดู แผ่กิ่งก้านใหญ่มากเลยค่ะลำต้น นี่ค่ะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ไม้โบราณด้วยนะคะ นี่ลำต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ เป็นไม้ยืนต้น โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดู ต้นประดู่นะคะ สวยงามมากกำลังออกดอกเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะ Thanks for watching bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ พามาดูดอกประดู่ ต้นประดู่ ออกดอกเหลืองบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ สวัสดีค่ะ